เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งครับในรายการปันรัก Sharing Love ผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับรับหน้าที่ในการดำเนินรายการคุณผู้ฟังครับรายการปันรัก Sharing Love จะอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังด้วยการแบ่งปันสาระที่ดีนะครับพร้อมกับคำหนุนใจที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาด้วยความหวังและกำลังใจนะครับและหนึ่งรายการนะครับที่มาพร้อมกับเนื้อหาที่จะส่งมอบความรักความห่วงใยนะครับไปถึงผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายหรือที่เราเรียกกันว่าผู้พิการนะครับซึ่งเนื้อหาก็จะทำให้ผู้ที่ได้รับฟังนั้นนะครับมีทัศนคติแง่คิดหรือว่ามีมุมมองที่ถูกต้องในการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปที่มีความสมบูรณ์ในด้านร่างกายสติปัญญานะครับรวมถึงผู้พิการและผู้สูงอายุจำนวนมากมายในสังคมเลยนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับคุณผู้ฟังว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับก็ทำให้ผู้คนมากมายเนี่ยทุกระดับชั้นทุกอาชีพทุกเพศและทุกวัยนะครับไม่ใช่แค่สังคมไทยแต่ทั่วโลกนะครับคุณผู้ฟังที่ได้รับผลกระทบต่อการแพร่ระบาดครั้งนี้ซึ่งเรานะครับต่างก็หาวิธีการป้องกันและก็ให้ความร่วมมือแก่กันและกันนะครับเพื่อที่จะสามารถหยุดการแพร่ระบาดของโรคนี้ได้นะครับแต่สิ่งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนทุกกลุ่มเลยนะครับคุณผู้ฟัง แม้กลุ่มผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับจะเป็นกลุ่มคนวัยทำงานแต่สำหรับผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 นั้นนะครับก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุครับซึ่งในส่วนของประเทศไทยครับคุณผู้ฟังกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบก็ทำให้ผู้สูงอายุนะครับกลายเป็นอีกหนึ่งกลุ่มเสี่ยงครับที่กลุ่มวัยทำงานเนี่ยจะเป็นผู้นำเชื้อมาสู่ผู้สูงอายุครับซึ่งนี่ก็เป็นที่มาของรายการปันรัก Sharing Love ในวันนี้ในประเด็นผู้สูงวัยกับภัยโควิด -19 ครับ
วันนี้สายลม ยังโบยพัดมา วันนี้น้ำตา อาจจะยังไหล ปล่อยให้ไหลหลัง จนเหือดแห้งไป รอให้หัวใจ กลับแรง ช่นเดิม วันนี้ฟ้ามน รออาทิตย์มา วันนี้ท้องฟ้า อาจไม่สดใส รอแสงสว่างเบิกทางนำชัยเพื่อเริ่มวันใหม่ สดใสเช่นเดิม แค่เพียงเธอไม่ท้อ รอคอย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเธอ แค่เพียงเธอไม่ท้อ รอคอย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเธอ วันนี้ดวงดาวยังโปรยยิ้มมา วันนี้ท้องฟ้า กลับคืนสดใส ให้หวังวันหนึ่ง ฝันเป็นดังใจ ก้าวเดินครั้งใหม่ ด้วยใจดวงเดิมให้หวังวันหนึ่ง ฝันเป็นดังใจ ก้าวเดินครั้งใหม่ ด้วยใจดวงเดิม
กลับเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love กันต่อนะครับผลิตรายการโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ครับยังคงอยู่ด้วยกันตรงนี้ในหัวข้อผู้สูงวัยกับภัยโควิด -19 ครับโดยมีผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการคุณผู้ฟังครับมีคำกล่าวจากสถาบันเวชศาสตร์นะครับไว้ว่าคนหนุ่มสาวเนี่ยหรือว่าคนวัยทำงานนะครับจะมีพลังสำรองค่อนข้างมากเมื่อเวลาเจ็บป่วยนะครับหรือว่ามีการติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งมีผลต่อระบบทางเดินหายใจ กลุ่มหนุ่มสาวนะครับหรือว่าวัยทำงานที่มีพลังสำรอง50นะครับต้องบอกว่า 50% แล้วกันคุณผู้ฟังครับมีพลังที่ใช้จริง50จาก100และเมื่อติดเชื้อโควิด -19 นะครับอาจจะ ไปทำลายพลังเพียงแค่ 20-30 นะครับนั่นก็หมายความว่ายังมีพลังสำรองเหลืออยู่นะครับ แต่สำหรับผู้สูงอายุนะครับไม่ได้มีพลังสำรองเหมือนกับวัยรุ่นหนุ่มสาวหรือว่าวัยทำงานนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีพลังสำรองเลยก็ได้ทำให้ไม่สามารถทนต่อการติดเชื้อได้มากนะครับอีกทั้งคนสูงอายุภูมิคุ้มกันก็จะต่ำและก็มีโรคประจำตัวเยอะด้วยนะครับเช่นบางคนมีโรคไตเบาหวานหัวใจนะครับยิ่งเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ป่วยและก็เสียชีวิตได้ง่ายครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในขณะนี้ครับคุณผู้ฟัง คนสูงอายุส่วนใหญ่นะครับไม่ได้ออกจากบ้านมากครับแต่คนที่จะทำให้คนสูงอายุติดเชื้อเนี่ยก็คือคนที่ทำงานนอกบ้านหรือว่าวัยทำงานครับลูกหลานบ้างเอ่ยดังนั้นนะครับคุณผู้ฟังกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังก็คือกลุ่มที่มาจากพื้นที่เสี่ยงอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อที่ควรปฏิบัติเลยนะครับนั่นคือห้ามเข้าใกล้ผู้สูงอายุ อย่างคนที่กลับจากกรุงเทพปริมณฑลนะครับหรือว่าจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดค่อนข้างมากเนี่ยคุณผู้ฟังบางครั้งก็กลับไปภูมิลำเนาของตนเองนะครับถือเป็นกลุ่มเสี่ยงครับโดยเมื่อกลับถึงบ้านควรอาบน้ำกักตัว14วันนะครับอย่าไปสัมผัสผู้สูงอายุ และต้องมีระยะห่างทางสังคมนะครับหรือว่า social distancing นะครับ2เมตร หากจำเป็นจะต้องเข้าใกล้นะครับก็ต้องสวมใส่หน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัยด้วยนะครับและทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังสำหรับกรณีที่เป็นกลุ่มคนสูงอายุนะครับที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ลูกหลานต้องคอยช่วยเหลือนะครับทำให้ไม่สามารถห่างได้2เมตรก็ควรเลือกผู้ดูแลนะครับคนใดคนหนึ่งซึ่งก็อาจจะเป็นคนใกล้ชิดนะครับและก็คนคนนี้เนี่ยต้องพยายามเก็บตัวอยู่ที่บ้านนะครับกับผู้สูงอายุเรียกได้ว่าเป็นคนวงในเลยนะครับขณะเดียวกันครับคุณผู้ฟังก็ต้องมีคนวงนอกคอยไปซื้อข้าวของนะครับซึ่งก็คนวงนอกนี้ก็ต้องรักษาระยะห่าง2เมตรด้วยนะครับจากคนอื่นๆในสังคมครับเอาละครับคุณผู้ฟังในสภาวะที่เราไม่สามารถคาดการณ์การแพร่ระบาดได้ว่าจะมีความยาวนานอย่างไรดังนั้นนะครับการดูแลผู้สูงอายุไม่จำเป็นต้องเป็นคนคนเดียวที่ดูแลใกล้ชิดตลอดเวลาครับโดยคนวงในและคนวงนอกต้องสลับกันบ้างนะครับเช่นอาทิตย์นี้เป็นคนวงในนะครับคอยดูแลอาทิตย์ถัดไปอาจจะเป็นคนวงนอกมาดูแลนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการสร้างภาระแก่คนใดคนหนึ่งมากจนเกินไปครับแต่ทั้งนี้ก่อนจะสลับการดูแลนั้นนะครับก็ต้องมีการตรวจเช็คแล้วนะครับว่าไม่เป็นกลุ่มเสี่ยงไม่มีการติดเชื้อโควิด -19 ใดๆนะครับทุกคนต้องช่วยกันครับคุณผู้ฟังครับช่วงหน้ารายการมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการดูแลผู้สูงอายุในช่วงโควิด -19 มาแนะนำให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันด้วยนะครับอีกสักครู่กลับมารับฟังครับ
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดี พักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึก ลงข้างใน หัวใจ ที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน กว่าจะถึง ฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็นฉันเดินเข้ามาง่ายๆกว่าจะถึงที่ฉันยืนกล้ามกลืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชาย เคยไหลไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ และฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่า แข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่า
กลับเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love กันต่อนะครับซึ่งผลิตรายการโดยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่
แข็งแรงกว่า
ผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับ รับหน้าที่ในการดำเนินรายการ และวันนี้อยู่ในประเด็นผู้สูงวัยกับภัยโควิด -19 คุณผู้ฟังครับ หลักคิดในการดูแลผู้สูงอายุนะครับ ต้องยอมรับว่าผู้สูงอายุแต่ละท่านเนี่ยมีข้อจำกัดทางร่างกายและสมองไม่เหมือนกัน ฉะนั้นนะครับหลักในการดูแลผู้สูงอายุก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับ ประเมินร่างกายและก็สมองของผู้สูงอายุว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง เช่น ผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยเป็นคนแอคทีฟก็คือทำกิจกรรมหลายอย่างเลยคุณผู้ฟัง การที่เราเองจะให้เขามาแกว่งแขนอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะทำให้เบื่อได้ง่ายนะครับ ต้องเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับเขาด้วยนะครับคุณผู้ฟัง และต้องเป็นกิจกรรมที่ผู้สูงอายุอยากทำไม่ใช่กิจกรรมที่ลูกหลานอยากให้เขาทำนะครับคุณผู้ฟัง และนี่คือกิจกรรมที่สามารถทำได้ง่ายๆ นั่นคือการออกกำลังกาย เพราะว่าการออกกำลังกายนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่ให้ผู้สูงอายุได้มีการเคลื่อนไหว ก็จะช่วยลดในลักษณะของอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ซึ่งการออกกำลังกายก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีนะครับคุณผู้ฟัง เราก็ต้องดูว่าผู้สูงอายุท่านนั้นนะครับชอบอะไร เราพยายามทำในสิ่งที่เขาอยากทำนะครับ บางคนชอบเดินผ่อนคลายนะครับ บางคนชอบวิ่งเบาๆ ชอบเล่นกีฬา ชอบเต้นแอโรบิก หรืออื่นๆนะครับ ขอเน้นย้ำนะครับ ต้องเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายที่ผู้สูงอายุชอบ ไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ หรือสิ่งที่เราอยากจะให้เขาทำนะครับ ต่อมาครับ อันที่2ก็คือในเรื่องของอาหารการกินครับคุณผู้ฟัง อย่างที่เราทราบกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยใดๆก็ตามเนี่ยคุณผู้ฟังเรื่องอาหารก็ควรทานให้ครบทั้ง5หมู่ เพราะว่าจะทำให้ร่างกายของเรานะครับได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนครับ แต่ก็ไม่ควรเลือกสรรอาหารที่เราชอบนะครับ เราต้องดูปัจจัยอื่นๆด้วย เช่น คำนึงถึงปัญหาเรื่องฟันของผู้สูงอายุว่าอาหารประเภทนั้นอาหารประเภทนี้นะครับเมื่อผู้สูงอายุทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีผลต่อฟันหรือเปล่านะครับ ต่อมาครับอันที่3ก็คือการเอนกายพักผ่อนการนอนหลับพักผ่อนนะครับเป็นการพักร่างกายที่มีประสิทธิภาพที่สุดอีกอย่างนะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าเราคงจะเคยได้รับคำเตือนนะครับจากแพทย์อยู่บ่อยๆครับว่าเมื่อเราไม่สบายเนี่ยนั่นคือการที่เราจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าในขณะที่ร่างกายของเรานะครับได้นอนพักนั้นนะครับระบบร่างกายจะมีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับสร้างภูมิต้านทานโรคฉะนั้นแล้วการนอนหลับของผู้สูงอายุนะครับจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะช่วยให้ร่างกายของเขาไม่อ่อนเพลียนะครับจากการนอนหลับพักผ่อนน้อยและเมื่อพักผ่อนเพียงพอนะครับร่างกายก็จะสดชื่นสุขภาพที่ดีก็จะตามมาด้วยนะครับ ต่อมาที่4นะครับคุณผู้ฟังการดูแลผู้สูงอายุในด้านอารมณ์ครับ นั่นคือให้ผู้สูงอายุทำอะไรก็ได้นะครับที่ทำให้ตัวเขาเองมีความสุข ผู้สูงอายุบางคนชอบเล่นดนตรีชอบดูหนังชอบไปตกปลานะครับชอบทำสวนและอีกมากมาย ซึ่งกิจกรรมที่จะช่วยสร้างอารมณ์ที่สดใสให้ผู้สูงอายุนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่าปล่อยให้หมกมุ่นนะครับกับโควิด -19 มากจนเกินไปอย่าปล่อยให้เสพข่าวตลอดเวลานะครับเพราะว่าเมื่อเราเสพข่าวตลอดเวลาอาจจะเกิดเป็นความเครียดได้ ผ่อนคลายสมองด้วยกิจกรรมที่ชื่นชอบนะครับ และสุดท้ายนะครับคุณผู้ฟังก็คือเป็นสิ่งที่เราหลายคนก็คงจะต้องทำกันในช่วงนี้นั่นก็คือออกห่างจากสังคมครับ ซึ่งเป็นการเว้นระยะห่างจากการใช้ชีวิตร่วมกันกับผู้อื่นครับหรือว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมแต่หากเรามีความจำเป็นต้องออกจากบ้านหรือว่าต้องไปพบปะใครนะครับก็ให้มีการเว้นระยะห่างประมาณ2เมตรนะครับก็จะเป็นการช่วยให้เราห่างไกลจากโควิด -19 ด้วย
ตื่นคนเดียว นอนคนเดียว อยู่คนเดียวและคิดถึงกันห่างกันไกล ห่างเพียงกาย มีความหมายว่าห่วงใยกัน รักให้ยิ่งห่าง ไม่พบไม่เจอกัน ห่างกันห่างกันเพราะวันของเรา ห่างกันสักพักค่อยกลับมาพบกัน ห่างกายแต่ผูกพัน ห่างกันเพราะห่วงใย ห่างกันสักพักห่างกันเพื่อประเทศไทย แล้วเราจะผ่านไปสู่วันสดใสที่รอคอ ย รัก ให้ยิ่งห่าง ไม่พบไม่เจอกัน ห่างกันห่างกันเพื่อวันของเรา ห่างกันสักพักค่อยกลับมาพบกัน ห่างกายแต่ผูกพัน ห่างกันเพราะห่วงใย ห่างกันสักพักห่างกันเพื่อประเทศไทย แล้วเราจะผ่านไปสู่วันสดใสที่รอคอย ห่างกันสักพักห่างกันเพื่อประเทศไทย แล้วเราจะผ่านไปสู่วันสดใสที่รอคอย
แม้ข้าพระองค์จะถึงวัยชราและมีผมหงอกก็ตาม ข้าแต่พระเจ้า ขออย่าทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ จนกว่าข้าพระองค์จะประกาศถึงฤทธานุภาพของพระองค์แก่คนรุ่นหลัง และประกาศพระอานุภาพของพระองค์แก่ผู้ที่จะเกิดมา
คุณผู้ฟังครับขอพระเจ้าที่จะประทานสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงขอพระเจ้าทรงปกป้องท่านให้ห่างไกลจากโรคโควิด -19 นะครับและก็ประทานอายุที่ยืนนานให้กับท่านด้วยนอกจากร่างกายแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรามองเห็นแขนขาผิวหนังนะครับผมที่เปลี่ยนสี อีกอย่างที่สำคัญก็คือสมองครับ สมองก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ต้องดูแลนะครับผู้สูงอายุบางท่านสมองอาจจะจำไม่ได้นะครับต้องเลือกกิจกรรมที่ง่ายไม่ซับซ้อนเป็นกิจกรรมที่เหมาะสมตามสภาพร่างกายและก็สมองของผู้สูงอายุด้วยนะครับแต่ต้องเป็นการทำกิจกรรมที่สามารถทำให้เกิดการช่วยตัวเองได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเห็นไหมครับคุณผู้ฟังว่าการดูแลและก็ให้ความใส่ใจผู้สูงอายุถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับสภาวะวิกฤตโควิด -19 ในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการจนมาถึงในช่วงสุดท้ายนี้ หากคุณผู้ฟังต้องการอยากจะแบ่งปันข้อคิดคำหนุนใจดีๆนะครับหรือว่ามีข้อเสนอแนะใดๆเขียนมาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติทีมงานรอคุณผู้ฟังอยู่ครับและนอกจากนี้ทางสื่อมวลชนเสียงสันติครับยังมีบทเรียนทางไปรษณีย์ที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ฟังซึ่งเป็นหนังสือที่มีความหมายต่อชีวิตและมากด้วยคุณค่าทางปัญญานะครับถ้าคุณผู้ฟังได้อ่านแล้วก็จะรู้สึกอัศจรรย์ใจเรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งปัญญาก็ว่าได้นะครับหลังจากที่คุณผู้ฟังเรียนจบบทเรียนแล้วนะครับทางเราก็มีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเขียนและก็ส่งมาได้ครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนชเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือที่อีเมล vop@voiceofpeace.org โทรศัพท์ 053-242-654 ครับคุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติมีของที่ระลึกที่มีความหมายน่ารักน่ารักนะครับส่งไปให้สำหรับทุกคำถามและทุกข้อความที่ติดต่อเข้ามาครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการปันลัก Sharing Love แล้วนะครับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับดูแลคนใกล้ชิดด้วยความรักให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ในวันที่ต้องร้องไห้เมื่อใจสิ้นหนทาง ไม่มีแรงจะเดินอีกต่อไป พระเจ้าเป็นทุกคำตอบและทรงอยู่ไม่ไกล แค่เพียงยอมเปิดใจให้พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อวันที่สิ้นหนทางแค่วางภาระลง พระองค์จะดูแลไม่ห่างไกล กราบทูลได้ทุกๆอย่างพระองค์ทรงเข้าใจ มอบทุกๆสิ่งไว้ให้พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้า ใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ ชีวิตคือความหวังในพระองค์